สวัสดีครับ ผมธนันท์วรุตม์ ลิ้มทรงพรตนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารของบริษัทศรีสมบูรณ์กรุ๊ปนะครับ ซึ่งมีบริษัทลูกทั้งหมดอยู่ 6 บริษัทนะครับ มีศรีสมบูรณ์ธุรกิจเซ็นเตอร์ครับ เป็น trading ศรีสมบูรณ์ลิสซิ่งครับ บริษัททองมงคลอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์ม TMK Energy ครับเบญจทรัพย์แลนด์แอนด์เฮาส์ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ MAG Healthy Care ทำเกี่ยวกับอาหารเสริมครับ ซึ่งนอกจากนี้เรายังมีโรงเรียนอาชีวะ ซึ่งผลิตกำลังพลไว้ป้อนให้กับบริษัทในเครือของเราทั้งหมดนะครับ หลักในการทำงานนะครับ ก็ถ้าเกิดพูดจริงๆ หลักในการทำงานของผมเนี่ย ผมใช้วิธีการ ก่อนที่เราจะไปทำงานอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องได้เนี่ยคือ ใจของทีมงาน ถ้าเราได้ใจของทีมงานเราได้หัวใจเขาเราได้กำลังใจของเขา เราสามารถซื้อใจเขาได้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยการทำงานเนี่ยมันจะง่าย ทีมงานจะรักบริษัทของเราเหมือนที่เรารักบริษัทของตัวเอง แล้วผมเชื่อเสมอครับว่าการทำงาน not work hard หรือ work smart ต้อง combine ระหว่างทั้งสองอย่าง เราต้องทำงานอย่าง ขยัน ขยันในทางที่ฉลาด ไม่ใช่ฝืนทนทำงานอย่างทู่ซีทำไปครับ ส่วนเป้าหมายในการทำงานนะครับ ผมก็มองว่าทุกๆคนอยากให้ธุรกิจของตัวเองเจริญเติบโตมากขึ้น แต่ส่วนหนึ่งที่ผมอาจจะมองต่างคือ ผมอยากให้ธุรกิจของตัวผมเองเนี่ย เจริญเติบโตมากขึ้นแล้วมีส่วน ช่วยเหลือสังคม เพราะว่านอกจากเราจะได้รับจากสังคมแล้ว เราจำเป็นต้องตอบแทนสังคมกลับไปบ้าง เพราะถ้างั้นธุรกิจของเราจะไม่ sustainable คือไม่ยืนนานไม่มั่นคงนะครับ passion เหรอครับ passion ในการดำเนินชีวิตแต่ละวัน ต้องเรียนตามตรงว่าบางทีเนี่ยเราต้องยอมรับแล้วบางวัน passion เราก็หมด บางวันเราก็เหนื่อย แต่สุดท้ายต้องย้อนกลับมาคิดว่า ชีวิตต้องเดินต่อ วันนี้เราจบมันก็จบอยู่แค่เที่ยงคืน พอเที่ยงคืน1 นาทีมันก็เป็นวันใหม่ เราแค่เหนื่อยก็พัก พักแล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าหากิจกรรมหาเพลงฟังที่ให้ทำให้เราสดชื่น ถ้าเราเหนื่อยมากๆ ก็ปลีกตัวเองไปเจอในสิ่งที่เรา explore ในสิ่งใหม่ๆ อย่างเช่นการเดินทางการท่องเที่ยว หรือไปเจอเพื่อนใหม่ๆ ไปลงคอร์สเรียนใหม่ๆ ให้ตัวเรารู้สึกว่าเรา fresh แล้วเราก็จะมี passion ในการกลับมาทำงานครับ สิ่งที่ผม ยึดเป็น priority ในการทำงานล่ะครับ ก็มีสิ่งเดียวเลยครับ คือการ sharing ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นทีมงานของเราหรือสังคมรอบข้าง หรือว่า ใครๆก็ตามในสังคมที่ห่างไกลหรืออะไรก็ตาม ผมเชื่อว่าถ้าเราได้รับมาเราควรจะต้องขอบคุณเขา ไม่ใช่ขอบคุณความเก่งของตัวเอง เพราะมนุษย์เราทุกคนเก่งได้เหมือนกัน เก่งได้มากกว่า แต่สิ่งที่ทำให้เรามีโอกาสมากกว่า คือโอกาสที่ได้รับจากคนอื่น เนี่ยครับสิ่งที่สำคัญ ผมเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วครับ ก็จะเน้นมินิมอลหน่อย บางครั้งถ้ามีอีเวนต์หรือว่ารู้สึกว่า เอ้ย emotional เราอยากจะแต่งให้เยอะหน่อย เราก็จะมี accessory หรือจะเป็นพวก monogram ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นมินิมอลแต่งสีเรียบๆสีขาว สีดำ สีฟ้า เป็นโทนพาสเทลครับผม must have item ของผมคือนาฬิกาครับ กับข้อมือ ที่ต้องมี เพราะว่าผมเป็นคนชอบนาฬิกามาก และเป็นคนที่สะสมนาฬิกาครับ ความสุขณวันนี้ในการทำงานของผมนะครับ คือ ผมรู้สึกว่าเรามีความสุขในการทำงานในแต่ละวันให้มากที่สุด เราสามารถตอบโจทย์ในการทำงานว่าเป้าหมายของแต่ละวันเราสามารถทำสำเร็จ achieve goal ของเรา แล้วเราสามารถ enjoy ใช้คำว่า enjoy ในการ balance ระหว่างการทำงานและอยู่กับครอบครัว ซึ่ง ผมว่าทุกคนพอถ้าเกิดเรา step back จากการทำงานแล้วมาดูแลครอบครัวมากขึ้นเนี่ยจะเจอความสุขที่หาไม่ได้เลยครับ เป็นความสุขที่แบบเรามีความสุขมาก ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเหรอครับ ก็ผมเป็นคน work balance ระหว่าง work balance ของการ work แล้วก็ personal life จันทร์ถึงศุกร์ผมก็ทำงานปกติครับ ส่วน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะออกไปเจอเพื่อนไป hang out หรือพาตัวเองไป explore อะไรใหม่ๆ อย่างเช่นไปท่องเที่ยว ผมเป็นคนชอบเที่ยวธรรมชาติครับ ชอบสีเขียว พาตัวเองไป calm down ไปเพิ่ม passion ให้กับตัวเอง ไปเรียนรู้ culture ของท้องถิ่นต่างๆครับ เรื่องการจัดสรรเวลานะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะจันทร์ถึงศุกร์เป็น office hour แต่ว่าถ้าก็จะมีอีเวนต์ต่างๆ ที่แทรกขึ้นมางานต่างๆ แต่ละงานที่เกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้เราก็จะมาดูว่า priority ของแต่ละงานอะไรสำคัญกว่า เราก็ต้องจัด priority ในการทำงานครับผม role model ของผมนะครับ แน่นอนครับว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณแม่ คุณแม่เนี่ยสอนมาตั้งแต่เด็กว่า ทำธุรกิจอะไรก็ตาม หรือว่าเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องเป็นผู้ให้ เราจะเป็นผู้รับอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าเราเป็นผู้รับอย่างเดียวเมื่อไหร่เนี่ยธุรกิจนั้นจะไม่ยั่งยืน แล้วเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ในการทำงานในการประกอบธุรกิจทุกอย่างเนี่ยเราต้องคิดถึงผู้บริโภคเป็นหลัก เหมือนว่าเราเป็นเสมือนผู้บริโภคที่เราไปซื้อว่าเราต้องการสินค้าที่มีคุณภาพอย่างไง เราต้องทำให้ได้อย่างนั้น Delivery คุณภาพถึงผู้บริโภคให้ได้อย่างนั้น และผู้บริโภคจะรักในแบรนด์ของเราครับ Quote of my life ของผมเนี่ยแน่นอนครับว่า คือ give is sharing ครับ